เอออาลุอาลุ กีรือมึงเล่ามากแลม กีแลมมึงเล่ามาสแลมสแลม ตั้งหู ตั้งแต่แงะจนน้ำเกยเบื่อไปบัดกีละสแลม ไอ้ จูอันยงเด้งมาเด้งอันตาอันยานี่เบื่อเนี่ยเอ้ยรักสแลมเอ้ยเบื่อละสเองตอนยัดดัสนำเอ้ยเฮ้ย แต่งเมื่อแกมาเนาเนื้อ ขอบเจอยงขอบเจอมาเอิมที่แต่นโอเกินกายเบื่อนมาสแลม เอ้ยรักลำเฮงยำบังเบื่อสแลมแล้วก็จอเบื่อดีโดเอ้ยแห้งปกแห้งสเองอยู่มั่งเอ้ยเฮ้ยสเองก็แห้งกลาง กะแลมเอ้ย กุ้งอีก็จ้าเรื่องแนวเนื้อก็สแลมกี่แห้งมาแห้งลำเบื่อสเองกุ้งมั่ง เอ้ยขนาดกระกันห้องลำเอ้ย อ่า เอ้ยกระลำสมัยจึง เอ็มพี่น้องจันไปแย่งโลยเอ็ม พี่น้องเอ็ม เปลี่ยนเลย กระลำกี่เปลี่ยนแน่ลำแน่เบื่อหูจะร่างเน่าแค้วแน่ กี่เอ็มเยี่ยงไหม เอ้ย เบื่อหูเองอยู่มั่ง อมตาก็จะรุกยัดยัดก็ไปอดซ้ำนะเอ้ยลำเอ้ยเฮ้ย กลายลำเสมอ เฮ้ยขันลำแนวเนอะ ขันลำแนวเนอะพี่น้องกำระกายก็จ้างก็ไปกวย มาตายแฮมกายโอ้ยไปเฮ็ดเมื่อเลยนะงอหน่อยจะเบื่อสแลมโอ้โลย กี่แล้วเมื่อเรามาสแลมเอ้ยสแลมกี่โอ้ยเบื่อโอ้ยรถป่องเลยสแลมกี่ลำลื่นดีโดซ้ำนะ